ลักษณะของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่หรือต้นหนามแดง ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่หรือต้นแดงเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสูงประมาณ 2-5 เมตร เปลือกลำต้นเป็นสีน้ำตาลเข้ม เมื่อใช้มีดสับจะมีน้ำยางสีขาวไหลออกมา ลำต้นแตกกิ่งก้านจำนวนมาก และมีหนามแหลมคม ยาวประมาณ 2 นิ้วกระจายทั่ว ใบเป็นใบเดี่ยวแทงออกตรงข้ามกับ บนกิ่ง ใบมีรูปทรงไข่และป้อม สีเขียวเข้ม โคนใบมน ปลายใบโค้งหยักตรง เข้าตรงกลาง ใบกว้างประมาณ 2-4 เซน ยาวประมาณ 4-8 เซน ดอกแทงดอกที่บริเวณซอกใบและปลายกิ่ง มีก้านชูดอกสีแดงเข้ม มีกลีบรองดอก กลีบดอกมี5กลีบ สีขาวอมชมพูยาวประมาณ 1 เซน ผลมีลักษณะกลมและรีขนาดผลประมาณ 1 เซนถึง 1 เซนครึ่ง ยาวประมาณ 2-4 เซน ผลอ่อนมีเปลือกสีขาวแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีแดงอมชมพู และเมื่อสุกเต็มที่จะมีสีดำ ส่วนเนื้อที่ยังดิบจะมีสีขาว และเมื่อสุกเต็มที่จะมีสีแดงอมชมพู สำหรับสรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่ ผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการชะลอวัยลดริ้วรอย เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับร่างกาย ลดความอ้วน ช่วยขยายหลอดเลือด ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งธาตุเหล็กมีผลในผล มีส่วนช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยรักษาโรคโลหิตจาง รักษาโรคปอด บรรเทาอาการของโรคตับ โรคตับแข็ง ช่วยรักษาโรคไต ช่วยรักษาโรคถุงลมโป่งพอง ช่วยรักษาและบรรเทาอาการของโรค ไทรอยด์ช่วยรักษาโรคเก๊าท์ป้องกันโรคไหลตาย มีส่วนช่วยบรรเทาอาการของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมือเท้าชาและขับเสมหะ ส่วนแก่นของไม้ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง เนื้อไม้ สรรพคุณแก้อาการอ่อนเพลีย เมื่อยล้าช่วยบำรุงกำลัง รากช่วยเจริญอาหาร บำรุงกระเพาะอาหารช่วยขับพยาธิช่วยอาการคัน รากแก่นและเนื้อไม้ช่วยบำรุงธาตุ แก่นและเนื้อไม้ช่วยบำรุงไขมันในร่างกาย รากและใบ รักษาการไข้รวมทั้งไข้มาลาเรีย สำหรับใบช่วยในการขับเสมหะ รักษาโรครากกระปิดและกระเปิด โรคออกตามเลือดออกตามไรฟัน สมานแผลในช่องปาก ช่วยแก้การไอ ช่วยบรรเทาอาการของโรคภูมิแพ้ มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะไมเกรน แก้อาการเจ็บคอ เจ็บในช่องปาก อาการปวดหู และอาการท้องเสีย ส่วนยอดอ่อนรักษาโรคริดสีดวงทวาร น้ำยางรักษาโรคเท้าช้าง รักษาหูด แผลเนื้องอก ทำลายตาปลาช่วย กัดทำลายเนื้อที่ด้านเป็นตุ่มโต ผลและยางผลสุกให้ใช้ในการสมานแผล เปลือกต้น รักษาโรคผิวหนังเรื้อรัง เมล็ดและยางแก้กลากเกลื้อน ส่วนเมล็ดแก้อาการหนังชาในโรคเรื้อนครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ